ตานี้แปลกนะครับ ฝั่งสีแดงยังไม่ขึ้นม้านะครับ สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีแดงกินตัดเข้ากลางกระดาน สีแดงเดินเบี้ยริม จากนั้นสีแดงครับขึ้นม้าเทียม สีขาวขึ้นม้าซ้าย สีแดงขยับขุน สีขาวดันเบี้ยขึ้นไปครับ สีแดงขยับม้าขึ้นมา สีขาวเอาเรือผูกโคน สีแดงเสริมโคนเตรียมบุก สีขาวเดินม้าขึ้นไป สีแดงกินครับ สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ยริมกินเข้ามา สีขาวใช้โคนกินขึ้นไป สีแดงได้จังหวะครับ ทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวไม่กินทิ่มสวน สีแดงครับ ขยับม้า สีขาวขยับเรือ จากนั้นสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เม็ด สีแดงจึงถอยม้า สีแดงเดินม้าเข้ามา สีขาวกำจัดเบี้ยตัวผูกม้า สีขาวจึงได้กินม้าแดงนะครับ ส่วนสีแดงกินโคนคืน สีขาวถามต่อโคนครับ สีแดงไม่เอา สีแดงจับเบี้ย สีขาวครับ เดินม้าจะกินเรือ สีแดงกินกดขุน สีขาวใช้เรือผูก ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวกินเรือ สีแดงกินลุก สีขาวขยับขุน สีแดงกินเม็ด สีขาวครับ เดินม้าไปกินลุก ฝั่งสีแดงครับ ไม่แลกม้าครับ เดินขุนหลบ สีแดงจึงกินเบี้ยริม ลุก สีแดงครับ เอาโคนปิดไล่ม้าครับ สีขาวเอาโคนเข้า สีแดงขยับขุน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวครับ ลุก สีแดงหลบข้างโคน สีแดงครับ ไล่กินเบี้ยขาว สีขาวตีลุกสีแดง สีขาวขยับเรือ สีแดงกินม้า สีขาวกินหงาย สีแดงเดินเบี้ย สีขาวถอยโคนกินเบี้ย สีแดงหลบตาลุก สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวหงายลุก สีแดงเดินขุน สีขาวลุก สีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวจึงกินเบี้ยคว่ำ จากนั้นครับ สีขาวลุกคาดเรือครับ สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินเรือ ลุก สีขาวครับ โยนโคนขึ้นไปเลยนะครับ สีแดงกิน สีขาวกินลุก สีแดงเดินเบี้ย สีขาวไม่กิน สีแดงหงาย สีขาวลุก สีแดงเดินเบี้ยหงายไล่เรือ สีขาวลุก สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวกิน นับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลุก สิบสาม สิบสี่ และสีขาวปิดเกม ลุก จน